สวัสดีครับกลับมาพบกับเที่ยวใสวะอีกแล้ว ไม่ได้ไปเดินป่า แต่วันนี้ก็จะมาเดินป่าหาเห็ดครับ มากับทีมงานครับ พี่ๆเจ้าถิ่นนี่เลยพาเข้าป่าบนภู ทีมงานเก็บเห็ด นี่มาแล้วได้หนึ่งอันแล้วนะ ไหนก้อยเพื่อนไหนโชว์เห็ดดิเมื่อกี้ได้เห็ดอะไรมา
เห็ดเผิงคาไล
เห็ดเพิงคาร่ายครับไหนครับ
เห็นนี่บ่ที่เขาเบื่อกันนะ
โอ้ ดูครับนี่เจ้าถิ่นเราพี่
แต่ว่า
อันนี้อยู่บ้านอะไรนะนี่
บ่แม่นเด้อ
หน้าหลวงค่ะ
บ้านนาหลวงนี่ครับดูนี่เซียนเห็ดพาเรามาวันนี้
มันหอมมากเลย ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
เห็ดละโงกนะเห็ดละโงก
เห็ดอะไรนี่ครับ
มันโง่
โอ้ย
เอาไปก่อนเหรอวะ
หัวเดือเอายานบแมนอยู่เบื่ออยู่ ชัวร์ไหมนี่ครับ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไม่ใช่หนูบอกว่ามันไม่ใช่ เนี่ยไอ้ที่เขาเบื่อกันน่ะเห็นไหม
ไป นี่ครับ นี่บรรยากาศหาเห็ดเรา เดี๋ยวเห็นพี่ก็บอกว่าตรงนี้มันจะมองเห็นวิวของกังหันของจังหวัดมุกดาหารครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆบุกป่าไป บรรยากาศดีครับร่มรื่นมากเลยฝนตก สบาย ดูครับรถเราขี่ขึ้นมาทาง ดูครับ
ได้แล้ว
ไปรุย ไหนครับพี่เล่สาธิตหน่อยเซียนหาเห็ดเราจะหายังไงครับ
นี่ไงครับ
อันนี้คือเห็ดอะไรครับได้อีกแล้วเนี่ย
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากครับ
เห็ดน้ำหมากกินได้ไม่เบื่อใช่ไหมครับ
ลอย
ในวิธีหายังไงอะ
พี่ตุ้ยหาไง
ดูครับ ลูกน้องในสมุนเดินตามเลยไหนครับวิธีสาธิตหน่อย
นู่นเตะเห็ดไปทั่วแล้วนะลูกน้อง เดินเตะเห็ดเนียน
ในมือนี่คืออาวุธใช่ไหมฮะนี่
อา
เครื่องมือ
วุธลับครับ
ดูครับนี่เป็นทัพพีที่ประพันธ์ใส่ไม้ไผ่
เห็ดเผาะ ใช่ครับ
ไหนวิธีเขี่ยไงพี่เขี่ยดูใบไม้ไง
เขี่ยหาเห็ดเผาะครับวันนี้
อันนี้เห็ดเผาะใช่ไหมวันนี้เราจะได้เห็ดเผาะไหมเนี่ย ดูครับทีมงาน ก้มก้มเงยเงย เข้าป่าเข้าดงครับวันนี้เราคงจะไม่ซวยเป็นไอ้ยายเก็บเห็ดใช่ไหม
ป่าก็โดนแล้ว
เป็นตรงนี้น่าจะเป็นเขตป่าชุมชนมั้งครับแถวนี้บ้านนาหลวง มาดูแล้วครับน้องสาวเจอ
เจอแล้วไป
ไปดูครับนะ ได้ยินคำว่าเจอแล้วเนี่ยมาแล้วครับ
เจอแล้ว
เห็ดอะไรเอ่ย
นี่ไง
แก่แล้วครับเห็ดอะไรไม่รู้ กินได้ไหมก็ไม่รู้ นี่เลย
ทางนั้นก็เจอแล้ว
ไป เจอแล้วไปดูเรื่อยๆครับเรา ไป นี่เจอแล้วครับหนึ่งเห็ด ดูเลย
เร็ว
เห็ดพึ่งลายไหนวิธีสาธิตวิธี
อร่อยซ้ำเห็ดละโงก
นี่
โอ้โหดูเห็ดพึ่งลายน้องผู้เราคนเจอครับ
<laughs>
ไปหาต่อเรา
เจอไปแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้โหหนึ่งแต้มครับเต็มเลยตอนนี้ ไอ้สิได้อีกไปเบิ้ง นี่เรามาเจอกลุ่มเจ้าถิ่นชาวบ้านที่มาแล้ว เดินไปดูกันเรา ดูครับนี่เรามาเจอเจ้าถิ่นของจีนนี่เรามาบุกอันนี้บ้านแม่บ้านอยู่นี่ป่ะครับ
ฮะ
บ้านอยู่นี่บ่
บ่ได้อยู่บ้านอันเล่ากลาง
บ้านเหล่ากลางใช้ได้หลายป่ะครับนี่มาจากจังม่วงนี่แม่
ตำบลโพธิ์ไท ฮะ ตี
โอ้
มาจะตี 5แล้ว มันบอก
เฮ็ดยังอันนี้นะเฮ็ดยัง
อะไร
เฮ็ดยังอันนี้
เฮ็ดละโงกอันนี้เฮ็ดกอ นี่เฮ็ด อันข้าวแป้ง
อ๋อดู
ยอดตรงนี้ยอดมีแล้ว
นี่ครับมาเจอแล้วครับ ทีมงานเราเจอเห็ดอีกแล้ว นี่เลยอันนี้เห็ดยังบ่ฮู้ป่ะนี่
ว่างท่านไหน
บานคอรอเลยครับ
เจอเฮ็ดอะไร
ดูเห็ดอันนี้เห็ดอะไรแม่
โอ้ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดขี้ใช้เดินบ่ต้องเอาได้เบื่อได้เห็น
เบื่อโอ้ยเกือบแมนกินพี่น้อง
เดิน ไม่ใช่เฮ็ดกินเฮ็ดเบื่อ
โอ้ไม่ใช่เห็ดกินเห็ดเบื่อ
เดี๋ยวมันจะเบื่อ
โอ้เกือบน้ำลายฟูมปาก
โอ้ย
ทีมงานผมไม่ชัวร์เลยทีมงานผม
แม่นแหละ
ดูครับทีมงานบอกให้ไปด้านนู้น ไปหาต่อครับเรา โอ้นี่ผมเห็นเองครับดูเห็ด
มันเป็นหมูไหม
ว้าว เต็มเลย
เฮ้ย
3 ดอก
โอ้เห็ดละโงกเหลืองมันเป็น
แมนอยู่บ่แม่อันนี้
แม่นเฮ็ดกินนะ
โอ้เห็ดกิน
เออมันเป็นไข่
มีดอีโต้ว่ะ
โอ้ทำยังไงอะเก็บคันนี้เนี่ย
สวนเอาสามไข่
3 ไข่
<laughs>
อย่างนี้บ่แม่
เออสวนเอาสั้นๆละ
โอ้ยมีดก็บ่ข่าวบานนี่เฮา โอ้ย ใช่ใช่ไหมผมไม่ได้ผิดใช่ไหมนี่ โอ้มาแล้วครับ ดูครับนี่เห็ดระโงกเรา สีเหลืองๆก็ใช่ นี่ครั้งแรกในการหาเห็ดระโงกเลยนะ ทำไมมีรากด้วยนะครับดู โอ้โห ได้แกงหม้อหนึ่งวันนี้ ดูทางนี้ก่อนเผื่อมีอีก เห็ดเหลืองนี่ระโงกเหลือง โอ้โห ดูครับ สวยจริง ว้าวไปเราหาต่อ โอ้ดูครับ มองไปนี้ ปลายตรงนี้นี่แถวๆนี้เป็นกังหันลมนะครับแต่ตอนนี้เมฆอ่ะมันบินต่ำดู เมฆมันต่ำบางหมดเลย มองไม่เห็นเลยสวยมากครับดูบรรยากาศ อยู่บนภูนะตอนนี้ ได้3 ดอกแล้วไม่ได้เลยเดินต่อไปเรา ตอนนี้ก็เดินลงมาตีนเขาครับ เรานี่ เดินมาจากข้างบนนะ ลงมาด้านล่าง ได้เห็ดเล็กๆน้อยๆครับ ประสบการณ์หาเห็ดครั้งแรกเลยนะนี่ ป่าแบบเขียวเลยตะกี้มองดูเห็นวิวสวยมากเลยเมฆวิ่งนะครับ บรรยากาศน่ามาแคมปิ้งมากเลยที่นี่ ร่มรื่นมีความสุข เนี่ยตรงด้านนี้ เป็นเหมือนอารมณ์ผาเหมือนน้ำตกเลย ถ้าช่วงน้ำหลากมานี่ ตรงนี้นี่ น้ำตกสวยๆดีๆเลยครับดู สวยเลยเขียว ธรรมชาติน่าท่องเที่ยว ที่มุกดาหารบ้านผมนี้ยังเยอะอยู่เลยนะตอนนี้ เพราะว่า หลายๆที่ไงมันไม่ขึ้นชื่อมีแต่เจ้าถิ่นเท่านั้นที่รู้ว่าตรงไหนมันสวยมันสวย แบบว่าเคยได้คุยกับหลายๆคนนะครับ บอกว่า พี่มีแต่ไปที่นู่นที่นี่บ้านตัวเองอะมีแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเราไม่รู้ไงคือเราที่เราไปแต่ละที่คือประมาณเราดูในรีวิวบ้างดูคนเคยไปถ่ายรูปมาบ้างเงี้ย แต่พอเราไปได้มาบ้านตัวเองโหรู้เลยบ้านเราที่สวยๆก็มีตั้งเยอะนะแต่เราแค่ไม่เคยไปแค่นั้นเอง เนี่ยตรงนี้อารมณ์เหมือนร่องน้ำเลย กำลังเดินหาทีมงานครับตอนนี้หลงกัน ไปแล้วครับเดินทางกันต่อ เรามาเจอพี่เปเล่แล้วห่างหากันนานไปเจออะไรมานะพี่ดูดิ
อย่างนี้มันต้อง
ขุมสมบัติครับขุมสมบัติ
โอ้
present ซะแล้ว
โห
เห็ดเผาะเขาหายังไง
โคตรเยอะเลยเห็ดระโงกครับ
นี่ อยากพาไปทางเนี้ย
ไป
มันจะเป็นแบบว่าร่องน้ำเป็น
ลุย
คลองน้ำแบบนั้น มองเดียวเดี๋ยวเปิดออกโอ้โห
เปิดเอาอะไรเปิด
ไม่เปิดออกใต้ใบไม้น่ะเต็มเลย
ไม่เคลียร์เรียกฉันมา บอ เหรอไปพาไป
ใช่
ไปดูครับ
ทีแรกเจอดอกเดียวทีนี้
อันนี้
ไหน
โอ้โห
ไม่รู้เห็ด
คุณก้อยอ่ะคุณก้อยเจออะไรไหนดูดิ
พี่ก้อย
ไหนอ่ะ
พี่ก้อยเอาให้เจอมีด
ก็เจอเห็ดไอ้
อันนี้คืออะไรใครค่ะ
เขาคือเห็ดเยอะ
อันนี้เห็ดใครเหรอ
โอ้ยเห็ดไข่อ่ะ
เห็ดไข่เห็ดไข่
โอ
ปิ้งหอม
กวางเห็ดเราเอง
้
ไม่ได้อะไรเลย
อันนี้
ตายอันนี้เห็ดอะไรนี่
ไม่รู้มันอะไร
นี่ก็เห็ดใคร
อะไรเน่าๆมัน
โอ
เห็ด
เอามาใส่
้เห็ด
ใครเห็ดใคร
ตะกร้า
ใครอ่ะ
เห็ดใครอ่ะ
เวลาวางเดี๋ยวยาวางอย่างนี้
เห็ดเรานี่แหละ
ไปครับเดินลุยต่อเรา
อะไรเน่าๆ
ไปเรื่อย
เอามาใส่ตะกร้า
ยอด
ๆครับ
มาดูนี่
ดูครับนี่มาอีกแล้วพี่เปเล่โชว์เห็ดอะไรอีกครับตอนนี้
เห็ดไข่
เห็ดใครอ่ะ
อ่ะอันนี้เห็ดอันนี้ไข่
ใคร
เอาไข่โอ้เห็ดไข่
โอ้ ไข่ไก่ปลา
ไข่นก
บลูไก่ปลา
โอ้ได้ไข่ไก่ป่าเถอะ
เห็นเป็นอย่างนี้เลยเป็นรังเลยอ่ะ
ทำไมไม่เก็บเอาหมด
มันแตกออกหมดแล้วแต่เอาลูกนี้ไปดูว่ามัน
ไปครับไป ไข่งูหรือเปล่า
บอ
ไข่งูก็มาครับไปแล้ว
ไก่
ลุยกันต่อเดินหลงตามหาตั้งนาน
จะว่า แตกออกยอดแลนไหนแลนนั้น
มาครับโอ้เจอนี่
หน้ากระดานหน้ากระดาน
อันใหญ่มากอ่ะ
ปีมันเลยเนี่ย
ดู ความใหญ่ดูกำปั้นผมนี่เท่าไข่ไก่เลยนะ ครับก้อยเป็นคนเจอครับได้เอาคุณก้อยขุดไปครับ
ครับ ตรงนู้นตรงนู้น
เอาเสียมขุดเลยเหรอ
ใช้เสียเลยครับ
เสียมเลยครับคือใหญ่มากครับดู
รถ10 ล้อเลยครับ
โอ้โหดูมือนะ ดูมือโอ้โหเกือบเท่ากำปั้นนะ เห็ดใหญ่เลยครับเห็ดอันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดละโงกครับ
โอ้โหใหญ่เลย ไหนตรงไหนอีกไง
เสื้อแดงเสื้อแดง
เอายังพี่ไหนครับตรงไหนมีอะไรพี่ โอ้โหเห็ดอะไรเมื่อกี้ โอ้โห ดูครับเป็นหน้ากระดานเดินหากันเลยทีมงานสาวๆ มีกำลังใจครับเห็นดอกใหญ่รุย นี่เจอแล้วครับโอ้เห็ดอะไรนี่อันนี้
นี่
ไหนโอ
แต่ว่าดอกเล็ก
้ เห็ดละโงกดอกเล็กครับ เหลืองอ้อยเลย
มองก็ไม่เห็น
ดูครับพี่เปเล่มาบอกว่าเจอของดีอีกแล้ว
น้องมาเจอ
โอ้นี่คือเห็ดอะไร
ละโงกครับ
ละโงกใหญ่ขนาด
สองดอกนะอิ่มเลย
เหรอ
<laughs> เปิด
เห็ดละโงกเลยนี่
สองใช่สองดอกอิ่มเลย
โอ้สองดอกหม้อหนึ่งครับ
นั่นแหละละโงก
เราจะเก็บกันเลยแต่ก่อนเก็บขอถ่ายรูปก่อนแวบหนึ่ง
ดูสิ
ดูดิ โอ้ยนี่ครับเจอแล้วเห็ดละโงก3ดอกเรียงกันเลย เหลืองอ๋อยเลย ผลประกอบการเราวันนี้ ได้พอได้แกงครับวันนี้ ทีมงานเราโดนแตนตอดมาครับเมื่อกี้นี้ อีกหนึ่งลูก อันนี้เล็กๆเองน่ารักมากเลย โอ้โห สวยงามเลยครับ ไปครับเรา ตอนนี้ก้มหน้าก้มตาเดินหาเห็ดไปเพลินครับ หลงการร้องเรียกหาใครไม่เห็นอีกแล้ว เดินอยู่คนเดียวครับตอนนี้ แต่ก็จะจำทางว่าต้องเดินไปเขาลูกนั้น ก็เดินมาได้ระยะประมาณสักโลกว่าๆมั้งผมว่า มันเดินเรื่อยเดินเพลิน ก้มหน้าก้มตามองแต่พื้น พยายามระลึกชาติจำทางอยู่ตอนนี้หลงป่า แต่มันเล็กๆเนี่ย เราต้องขึ้นไปจุดสูงสุดก่อนไปดู ว่ามันอยู่ตรงไหน ผมถึงจะจำได้ว่าผมอยู่ตรงไหนแล้วผมจะได้เดินไปถูกครับตอนนี้ แต่จำที่จอดรถไว้อยู่พยายามว่าภูที่เรามันจะต้องเห็นภูเขาลูกนี้ลูกนี้เห็นหมู่บ้านอย่างนี้อย่างนี้ ไป เดินไปต่อครับ เดินอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ เปิดทางใหม่ไปเรื่อยๆ เดินออกมาเจอถนนแล้วครับ เดินตามถนนออกมา มาเจอแล้วเห็นหมวกคนน่า จะรออยู่รถครับ พวกพี่ทั้งหลาย นี่ถนน ฟังเสียงรถเดินออกมาครับ เห็นรถเราแล้วที่จริงมันก็ไม่ได้ไกลนะมันเดินเป็นวงกลมเลยนี่แหละครับ โอ้โห เดินขึ้นมานิดเดียวก็ถึง ตามทางขึ้นมาครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่า ทีมงานเรา ได้เยอะไหมไปดูครับ
เนี่ย
เนี่ย เก็บมาหมดทุกอย่างเลยเหรอนี่เห็ดอะไรบ้างอ่ะแนะนำสิ
ไม่รู้อ่ะ ละโงก
ละโงกบานใช่ไหม
นี่อะไรวะ ไม่รู้
อันนี้เห็ดมั่วซั่ว
ดิน ไม่ เห็ดอะไรไม่รู้
โอ้ย เยอะ
เฮ้ยไม่ได้หลงไม่ได้หลง
ไม่ได้หลงครับไม่ได้หลง <laughs> เดินตามทางมาฮะ มาแล้วเราดูพี่เปเล่ เดินมาเรื่อยๆครับไม่ได้หลงป่าสำลี มาดูสำลีเราหมานำทาง
เต็มกระต้าเลยครับ
อะไรเต็มครับ
สาหร่าย
สาลาย ดูสำลีนี่เลยหมานำทาง
ดอกกระเจียวสาหร่าย
ดูครับ พี่เปเล่เรา
<laughs> ที่แรกก็เห็ดอยู่นะ
หลังๆมาเริ่มไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ละ
ไม่ได้เต็มเพราะ
ไปนะเรากลับไปแกงกินอยู่บ้านกันต่อใช่ไหม ไปเรา บ้านมีเมนูกุ้งด้วยครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปกัน ทีมงานมาครบแล้ว นี่ครับเราก็กลับมาถึงแล้วบ้านพี่เป้ดูครับเห็ดที่เราได้แต่ละคน นี่ของคุณก้อย โอ้โห นี่ของผมครับ
แม่นตามแซ่บอยู่แล้ว
ยอด
เนี่ย
มากินนี้ก่อน
มากินเนี่ยมาถึงเนี่ย
จำมึง
ต้องกินกันเลยใช่ไหม
เจ้ากุ้งอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมต้องกิน
นี่จับกุ้งเมื่อเช้านี้
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ดูครับโอ้โหผัก
เออได้ไข่ไก่ป่ามาด้วยนะเนี่ย
เยอะโอ้โหเนี่ย
มันแบบว่ามันจะใหญ่
พี่เป้ดูครับดูบ้านพี่เป้นี่เลย มะม่วงกวนเต็มเลยครับช่วงมะม่วง
เดี๋ยว
พวกกวน
เดี๋ยวเราจะไปแกงเห็ดกันก่อนเดี๋ยวชิมแกงเห็ดกันแล้วเราก็คงจะแยกย้ายกันแต่อันนี้คุณพี่รัฐบอกไม่ไหวแล้ว
กินก่อนกินก่อน
หิว ไปครับเรา
ไม่ไหวไม่ไหว
เรียบร้อยครับเมนูแกงเห็ดเรา ว้าวเก็บมากับมือแล้วกินนี่กับแก้มแจงเป็นไงหิวไหม
เก็บ
อร่อยใช่ไหมก้อยเป็นไง
สุดยอดยกนิ้วโป้งเป็นยังไง
โอ
เนี่ยอร่อย
้ อร่อยใช่ไหมนี่นี่เลย
อร่อยแบบนี้เอง
หามากับมือครับ
เก็บถ้วยกาแฟ
ขอบคุณนี่เลยแม่เจ้าของบุญมีรีสอร์ท พี่เปเร่ พี่เป้ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกัน
เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญเชิญแล้ว ครับ วันนี้เราก็จะปิดคลิปเราเท่านี้เลย ขอกินข้าวก่อนแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเที่ยวใสวะด้วยนะครับ แล้วก็เพจเที่ยวใสวะด้วย ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปไหนก่อน ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ขออยู่ม่อๆแม่ๆแถวบ้านกันแล้วกัน บาย